ไปเบิ่งบ้านโบราณครับ ชุมชนบ้านโบราณ ป๊าดของเก่าโบราณแท้ตัวเนี่ย พิพิธภัณฑ์บ้านโบราณอีสานบ้านอีสานโบราณ ครับ ป๊าดเพิ่นอ่อน เอียงมุงหลังคาน่ะคือ เอาไม้บ่ แป้นบ่แป้นมุงหลังคา บ้านโบราณแท้เลยตัวนี้
อีสานเอาไทยเอาบุญแน่นี่
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่านไปจ้าดิฟังความตัว
ฮะ
อ่านเปลี่ยนความอยู่
ใส่เบิดต้นซะ
โอ้นี่บ้านโบราณครับนี่เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับบัดนี้ ไม่
มันจัดแสดงขึ้นมาซื่อ
โบราณ ไปจัดแสดงเรือนอันนี้เรือนชาวนาตัวนี้กรุณาถอดรองเท้าขึ้นไปเบิ่งกัน
เป็นไงบ่
ขึ้นได้หรือนี่เพิ่นเขียนไว้อยู่ ป้าดคือเรือนแม่นาคแค่นี้ไหม เรือนโบราณครับ นี่ โบราณเก่าแก่เลยครับนี่เพิ่นจัดแสดงครับนี่ โอ้ ครับ ภายในบริเวณบ้าน
เรือนชาวนาอันนี้
อันนี้เรือนชาวนามีหนอกซานพร้อมตัวนี้ ไปเขาก็ไปหม่องอื่นต่อครับบัดนี้เรือนชาวนา
เรือนชาวนาคือหลังไงเจ้
<laughs> หลังใหญ่เรือนชาวนา
ปาด
โอ้บันไดไหม บันไดเก่าเลยครับ
ปาดคุกขี้ดินเด้อฝุ่นหลังชาวนามีเขาน้ำเด้ข้างล่าง
บันได
มีคุ้ย
นี่บันครับบันไดทางขึ้นโบราณมากครับ
มีคุยเบิ่งเขาเบิ่งคุ้ยพุ่นน่ะ
เรือนชาวนา มีหอดเข่าตัวนี้ มีหอดชาวนากำลังเล่นเงียงนี่เล่นตะกร้ออยู่นี่ชาวนา
สวัสดีครับ
<laughs> นี่เครื่องหีบอ้อย เครื่องหีบอ้อยก็มี
นะโบราณกำลังเตะตะกร้ออยู่นี่
เครื่องหีบอ้อย เพื่อของแท้เลยเหมือนครับเหมือนขวาอยู่ใต้ล่างครับนี่ตัวเป็นๆเลยครับ <laughs> อันนี้เปลี่ยนเก่าตัว มีหอดซุ่ม
ควายตัวผู้ควายตัวแม่น่ะ
อันนี้ซุ่มตัวน่ะ ซุ่มไหมเดี๋ยวบังซุ่มกัน
ที่บ้านโบราณเนี่ยถ้าเฮ็ดดีๆคนสิเบิ่งหลาย
มีอย่างบ่ทางไหนเนี่ย ซุ่ม <laughs>
ฟันเฟียง
กองฟ้อน
เขาเฮ็ดซุ่มอยู่ทางไหนบ่เห็นบ่
นี่เฮียนตาเล่าเลย
นี่
เฮียนตูบต่อเราตัวนี้โอ้ โอ้อันเฮียนต่อเราที่บนว่าเฮียนกับเราติดกันน่ะ
เออ เนี่ยเฮียนตาเล่าอ่ะ
ตูบต่อเรา
ที่เพิ่นเอากันตะกี้ก็มาอยู่เฮียนตาเล่านี่ละว่านี่
นี่อันนี้เราเขา
อันนี้เล่านี่
เอาดิ
อันนี้เฮีย
ตอนเล่าดิ
นต่อเราโอ
เฮียนตาเล่าอยู่เฮียนตาเล่าน่ะ
้
ห่วย
เป็นจังซี่บัดใดอ่ะ
อยู่
เฮียนต่อเราพี่น้อง อันนี้อีหยังนี่โคกมองบ่เนี่ย
โคกมองโคกมอง
โคกมองโคกสาก พูดละฟังทั้งหนึ่ง
อะไรอย่างน่ะห้าน่ะ
ปุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งทางปุ่นบ่ทันเบิดเบิ่งทางปุ่นก่อน
อันนั้นอุ่นลนช้าซะเลยนะ
โอนลันซ้าก็มี
ไม่เห็นคลิปดีๆคนเมืองดีนี่
โอ้ดีแล้วคันแม่นเฮ็ด
อันนี้มันมีคนเห็นดิเนี่ย
เออเฮ็ดเป็น
เห็นโบราณนี่มันมีคนเห็นนี่
ห้าแรงน้ำ
คลิปตัวเนี้ย
เฮือนผู้ไทยก็มี
ผักก็งามงามผักอ่ะ
ผักกะงามแม่เพิ่นปลูกผักพร้อมแม่ นะครับพี่น้อง ผักกะงามเพิ่นปลูกผัก อันนี้เลี้ยน
เงี้ยนั่นเพิ่น แป้นแผ่นกระเบื้องน่ะ
เออ พูดนะ
เพิ่นแป้นแผ่นกระเบื้อง
อันนี้เฮียนอันนี้เฮียนชาวนาครับนี่เฮียนชาวนา อันนี้เฮียนเอียงบนเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เบิ่งป้ายก่อนครับ ว้าหลังนี้ก็ใหญ่ต้นนี่ เฮียนโบราณบ้านโบราณครับ อยู่ใกล้ๆกันครับนี่แหละพระธาตุนาดุลนี่แหละครับ โอ้เฮียนหลังใหญ่ต้นนี่ พิพิธภัณฑ์บ้านโบราณ อันนี้เรือนเอียงเรือนผ้าทอโอ้ นี่ก็เพิ่นก็เฮ็ด ตำหูกตำผ้าทอผ้าครับนี่เฮียนหลังนี่ นะครับ
ขออนุญาต
ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นนี้เจ้าที่เจ้าทาง
ผูกผ้าทอผ้าครับหลังนี่
ขออนุญาตปากคำเพิ่นเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ คุณละ เฮียนทอผ้า เรือนผ้าทอ ว้าบ้านหลังใหญ่เนาะ
เตียงว่าเตียงมองนั่งเรียนเนี่ย
เออ
เตียงมองนั่งเรียนเนี่ยเตียงเนี่ย
เตียงโบราณบ่
นั่งเรียนแต่ห้องไม่เนี่ย
เห็นหลังนี้มีนกคัน
อันนี้อีหยังสั่นนี่
อันนั้นเห็นนะผู้บ่ฐานะนั่นปานใด
อ๋อ ตูบเหย้า
ฝาครบแอบเอา
ตูบเหย้าครับนี่เฮียนแบบผู้บ่ค่อยมีฐานะปานใดครับนี่ <laughs> ฐานะบ่ค่อยดีปานใดก็อยู่ส่ำนี้แหละครับนี่ เฮียนตูบเหย้า
อันนี้เห็นต้องเป็นระดับท่านเจ้าคุณท่าน
ใจดังใดเจ้าขุนคุณนาย
เนี่ยอันนี้เนี่ย
เฮียนสมเด็จบ่
สมเด็จพระเทพพระรัตน์ ในกมู
เปิดปิดน้ำในเด้อน้ำล้นแล้วพุ่น เปียก
ไอ้ขึ้นบนเฮียนสมเด็จอยู่
ขึ้นไปเบิ่งได้บ่เนี่ยกรุณาถอดรองเท้า โอ้ขึ้นไปเบิ่งกัน เฮียนสมเด็จ
นี่ละเห็นเจ้าคุณเนี่ยคุณถึงได้กิน นี่ละ
ปาด
มีลูกสาวเนี่ยโอ้
หลังใหญ่ตัวนี้พุ่นนะ เรือนอีสานสมเด็จพระเทพ นามพระราชทาน ครับ มีเอียงเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งครับ วัฒนธรรมการแต่งกายของหญิงอีสาน สะอาดดีแปลนดีครับนี่เพิ่นจัดไว้ห้องเพิ่นก็ล็อกไว้ครับทางใน นี่ก็ทางนอกครับนอกซาน ให้แต่นั่งเล่นครับชมวิวชมบรรยากาศ เรือนอีสานโอ้ฝุ่นหลังโอ้หลายหลังอยู่ครับฝุ่น หลายหลังครับ ไม่ดีอยู่เด้ไม่นั่นดีอยู่ เพิ่นเอาไม้มุงหลังคาตัวนี้โอ้ยอยู่ฝนมาเนาะนี่ <laughs> อันนี้แนวอันขอล้อเดี๋ยวแนวตีปักปักปักตัวนี้
เพิ่นเอาไม้มุงไว้มันก็มีไอ้สังกะสีอยู่รอบนึงอยู่
ปัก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  นี่
บอกเวลา
บอกเวลาป่ะ
เอิ้นปลุก
โป่ง เพื่อนอยู่บ้านตี ขอล้อประชุม อันนี้เฮียนนี่หลังใหญ่ ฝุ่นเล่าเขาอยู่ทั้งฝุ่น เล่าเขาก็มีไปบัดนี้เฮา